หนีความวุ่นวายพักกายที่ Koh Tao วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูที่พักสุดชิลติดทะเล บรรยากาศเงียบสงบ เหมาะกับคนที่อยากมาฟังเสียงทะเลรับลมเย็นๆ Sairee Hut Resort เป็นที่พักติดทะเล สามารถเดินออกมาจากที่พักแล้วเจอหาดได้เลย และครั้งนี้เราเดินทางมากับเรือนอน
นี่คือครั้งแรกเลยนะที่นั่งเรือนอนมานะคะ แต่ถามว่าโอเคไหมก็โอเคเลยนะ สะอาดแล้วก็สบายมาก
ทางรีสอร์ทจะมีรถไปรับส่งเราจากที่ท่าเรือแม่หาดเลย บรรยากาศระหว่างทางตอนเช้าๆชิลมาก ขับรถมาถึงที่พักใช้เวลาแค่ 5 นาทีเท่านั้น ทางที่พักร่มรื่นมากๆ เขาตกแต่งให้มีต้นไม้ทั่วรีสอร์ท ห้องพักที่เราจองมาจะเป็นห้อง Villa Garden View ห้องนี้เราสามารถมองเห็นวิวสระน้ำและวิวทะเลจากมุมนี้ได้เลย ห้องพักห้องนี้ราคา 2,800 บาทต่อคืน ราคารวมอาหารเช้าสำหรับ 2 ท่านแล้วนะ และเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 ด้วย ขนาดห้องถือว่าใหญ่มากๆ มี 2 ชั้น ภายในห้องก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นทีวี ตู้เย็น ไดร์เป่าผม ชุดชา กาแฟ กาต้มน้ำร้อน ตู้เสื้อผ้า มีชุดคลุมอาบน้ำให้ด้วยนะ ห้องน้ำของที่นี่สะอาดมากๆ และยังมีระเบียงให้เราเดินออกไปชมวิวทะเลหน้าหาดอีกด้วย และในส่วนห้องพักอื่นๆของที่นี่ก็จะมีทั้งแบบห้องครอบครัว ห้อง standard ราคาเริ่มต้นที่ 1,500 บาทต่อคืน รวมอาหารเช้าสำหรับ 2 ท่าน อาหารเช้าของที่นี่ก็จะมีลายบุฟเฟ่อาหารเยอะมาก ไข่ออมเล็ตทำสดใหม่เลย มีสลัดผลไม้ บอกเลยว่าของกินจัดเต็มมากๆ ที่อยากแนะนำเลยก็คือแยมผลไม้ของที่นี่ เป็นแยมโฮมเมดที่อร่อยมาก นี้จะเป็นแยมมะม่วงหาวมะนาวโฮ
มะม่วงหาวมะนาวโห่เราจะชิมทีละนิดนะ
และแยมมะม่วง แยมมะละกอ บอกแบบเว่อร์ๆได้เลยว่ามันอร่อยมาก โดยเฉพาะแยมมะม่วงหาวมะนาวโห่ 10 10 ไปเลย
อืม อร่อยอ่ะ
นั่งกินชิลๆริมทะเลเป็นอะไรที่ฟินมาก พอกินอาหารเสร็จขยะไปดำน้ำเล่นที่เกาะนางยวน ที่พักก็มีบริการจองเรือให้ ราคา 300 บาท รวมไปกลับแล้วนะ บรรยากาศตอนกลางคืนที่นี่ก็สบายๆ มีลมทะเลเย็นๆ ท่ามกลางบรรยากาศไฟสีเหลืองอ่อนๆ นับว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการมาพักผ่อนที่แท้จริง ใครอยากมา Koh Tao แนะนำที่นี่เลย Sairee Hut Resort